ศาสตร์ทุกแขนง ทุกสาขาวิชา ล้วนมีสูตรเฉพาะหรือสูตรสำเร็จ ในการทำให้ได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว แม่นยำ และถูกต้องด้วยกันทั้งสิ้น เพียงแต่มีวิธีการที่แตกต่างกันไปเท่านั้น อย่างในการปรุงอาหารให้อร่อย ก็มีเคล็ดวิชา ในการทำให้อาหารที่ออกมาน่ะ มีรสมีชาติกลมกล่อม อร่อยอร่อย น่ารับประทาน หรืออย่างในการทำสมาธิ ให้ใจหยุดนิ่งได้อย่างรวดเร็ว ก็มีสูตรสำเร็จและเคล็ดวิชา นั่นคือ การวางใจให้พอเหมาะ พอดี ที่ศูนย์กลางกายอย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ให้เป็นธรรมชาติ ทำใจให้หยุดนิ่งเฉยเพียงอย่างเดียว เมื่อประกอบเหตุได้ถูกต้อง ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ คือ ความสงบ ความสว่าง และความสุขภายใน และจะทำให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในสัปปุริสสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัปปุริสทานมี5ประการคือ สัตบุรุษ ย่อมให้ทานด้วยศรัทธา ให้ทานโดยเคารพ ให้ทานโดยการอันควร เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน และให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่น ลักษณะการให้ทานของแต่ละคนในโลกนี้น่ะไม่เหมือนกัน วัตถุประสงค์ของการให้ ก็แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่า แต่ละคน ได้รับการปลูกฝัง หรือการฝึกฝน อบรมตนมาจากครอบครัวอย่างไร โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้ ที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ แข่งขัน และการเอาตัวรอด วิถีชีวิตของบางท่าน จึงดูเหินห่างจากพระพุทธศาสนามากขึ้น เหินห่างจากการศึกษาความเป็นจริงของชีวิต ไม่รู้เรื่องชีวิตในปรโลก คิดแต่เพียงจะเอาตัวรอดไปวันๆ แต่ยังไม่ได้สร้างหลัก รับประกันในชีวิต ที่เป็นทางรอดในปรโลก หรือในสังสารวัฏกันเลย ดังนั้น ชีวิตที่ห่างจากคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงเป็นชีวิตที่อันตรายนะจ๊ะ ยังชื่อว่า เป็นผู้ประมาทอยู่ และชีวิตก็ยังไม่ปลอดภัย บางท่านเป็นชาวพุทธ แต่ก็ไม่รู้จักวัฒนธรรมชาวพุทธ ว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไร จึงจะได้ชื่อว่าเป็นพุทธมามกะ หรือเป็นพุทธศาสนิกชนที่สมบูรณ์ แต่หลายท่านก็ได้ศึกษากันมาอย่างดีแล้ว ได้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนากันเป็นประจำ หลวงพ่อขออนุโมทนาด้วยนะจ๊ะ จะทำบุญตักบาตรหรือถวายสังฆทานแต่ละครั้ง ก็ทำด้วยความเคารพเลื่อมใส ให้ทานเพราะรู้ว่า พระสงฆ์นั้นเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศของชาวโลก ท่านเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม ที่เป็นทางมาแห่งบุญสำหรับพวกเรานะจ๊ะ เพราะท่านมุ่งชำระ กายวาจาใจ ให้สะอาด บริสุทธิ์อย่างเดียว นอกจากนี้เนี่ย บางท่านจะมีความเข้าใจ ในหลักการทำบุญมากขึ้นไปอีก ทั้งก่อนให้ก็มีจิตเลื่อมใส ขณะให้ก็มีใจศรัทธา ครั้นให้ไปแล้ว ก็ตามระลึกถึงทานที่ได้ทำไป จึงเกิดปิติในบุญยิ่งขึ้น บุญกุศลก็บังเกิดขึ้นทั้งสามระยะ ทีนี้เรามาดูลักษณะ การให้ทานของสัตบุรุษกันบ้าง ว่าท่านทำอย่างไรบ้าง คือ ในขณะให้ทาน ท่านจะให้ด้วยศรัทธา ไม่ได้ให้ทานเพราะเห็นแก่หน้าหรือถูกบังคับให้ทำให้ทานโดยเคารพ มีความนอบน้อมในทาน ไม่มีอหังการหรือมมังการว่า ทรัพย์นี้เป็นของเรา เพราะฉะนั้น ผู้มารับทรัพย์หรือรับทานจากเรา ต้องนอบน้อมเราผู้เป็นเจ้าของ แต่กลับให้ความนอบน้อม ต่อผู้ที่มารับทานของตัวเอง สัตบุรุษ ท่านจะให้ทานโดยการอันควร ดูช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสม ว่าช่วงไหนจะถวายภัตตาหาร ช่วงไหนควรถวายน้ำปานะ ช่วงไหนควรถวายผ้าไตรจีวร เครื่องสมณะบริขาร ที่เหมาะต่อสมณะบริโภค สัตบุรุษผู้ให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์ ไม่ได้มุ่งอยากเด่นอยากดัง อยากได้บุญเป็นหลัก และประการสุดท้าย สัตบุรุษ จะให้ทานโดยไม่กระทบตนและผู้อื่น คือ ตัวเองก็ไม่เดือดร้อน เพราะให้แล้วก็ไม่คิดอยากจะเอาคืน ตัดใจมันตายจาก ผู้รับก็สบายใจ มีความสุขใจที่ได้มารับทานจากเรา เมื่อสัตบุรุษ ให้ทานถูกหลักวิชา ทั้ง5ประการนี้แล้ว เราก็มาดูผลบุญ ที่จะบังเกิดขึ้นกันต่อนะจ๊ะ ไหว้ทานด้วยศรัทธา มาถึงคราวบุญส่งผล จะให้อิทธิผลที่น่าปลื้มปีติใจอย่างไรบ้าง พระองค์ตรัสว่า สัตบุรุษ ครั้นให้ทานด้วยศรัทธาแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีรูปร่างงดงามน่าดู น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณวรรณะผ่องใส ดึงดูดตาดึงดูดใจ แก่ผู้ที่ได้พบเห็นยิ่งนัก นี่ก็เป็นผลที่เกิดจาก ให้ทานด้วยศรัทธา ครั้นให้ทานโดยเคารพแล้ว ผลนั้นจะอำนวยให้เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีบุตรภรรยา ทาส รับใช้หรือคนงาน เป็นผู้เชื่อฟัง เงี่ยโสตลงสดับรับคำสั่ง ตั้งใจใคร่รู้ ภรรยาสามีนั้นไม่นอกใจซึ่งกันและกัน ข้าทาสบริพารก็ไม่คดโกง ตั้งใจดูแลทรัพย์สมบัติของเจ้านาย เหมือนเป็นของของตัวเอง อานิสงส์ที่ให้ทานถูกกาลเทศะ ทำให้เป็นผู้ที่มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และปรารถนาสิ่งใดก็จะสมหวังได้ โดยง่าย เป็นผู้ที่ไม่ขาดตกบกพร่อง จิตใจจะเอิบอิ่มอยู่ในสมบัติที่หามาได้ตลอดเวลา อานิสงส์ที่ให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์ มุ่งปรารถนาบุญเป็นหลักนั้น จะทำให้เป็นผู้มีโภคะสมบัติมาก และเป็นผู้มีจิตน้อมไปเพื่อ บริโภคสมบัติอันประณีตที่สูงยิ่งขึ้น จะเดินทางใกล้ไกล แม้ไปในสถานที่ ที่ไม่มีใครรู้จักก็ตาม ก็จะได้รับการต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี เหมือนได้รับการต้อนรับจากญาติ ผู้เป็นที่รัก ทำให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ประการสุดท้ายของอานิสงส์ ที่ให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่น จะทำให้สมบัติบังเกิดขึ้นอย่างง่ายๆ พยันตรายใดๆไม่มากล้ำกลาย ตั้งแต่อัคคีภัย โจรภัย อุทกภัย ราชภัย หรือภัยจากคนไม่เป็นที่รัก และจากทายาทจะไม่บังเกิดขึ้น จะได้รับการปกป้องคุ้มครองโดยธรรม ทั้งจากมนุษย์และเทวาทั้งหลาย เป็นบุคคลผู้มีความเกษมสำราญในที่ทุกสถาน จะอยู่ที่ไหนก็นำความสวัสดีมีชัย นำความสุขความเจริญไปสู่สถานที่นั้นๆ คนรอบข้างก็ได้รับความสงบร่มเย็นตามไปด้วย นี่ก็เป็นอานิสงส์ย่อๆ ของการให้ทานอย่างถูกหลักวิชานะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล มีทานบดี ที่หมั่นมาถวายภัตตาหาร แด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เป็นประจำ ได้ทำหน้าที่เป็นกองเสบียงได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ขาดตกบกพร่อง จนได้รับคำยกย่องจากพระบรมศาสดา หลายท่านด้วยกันเช่น เจ้าสากยะ พระนามว่ามหานามะ ได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศ กว่าอุบาสกทั้งหลาย ผู้ถวายทานที่มีรสประณีต เคยทานด้วยความเคารพนอบน้อม ทางด้านฝ่ายหญิง ที่เป็นกองเสบียงซึ่งเป็นชื่อที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือ วิสาขามหาอุบาสิกา ผู้เป็นเลิศในด้านการถวายทาน ส่วนชีวิตในสังสารวัฏของท่าน ก็มีความพิเศษมาก คือ ท่านผ่านการถวายมหาสังฆทาน ผ่านพระพุทธเจ้ามาหลายพระองค์ และได้ถวายทานอย่างสัตบุรุษครบทั้ง5ประการ อานิสงส์นั้น ทำให้ท่านเวียนว่ายตายเกิด ในสองภพสองภูมิเท่านั้น คือ ได้สวรรค์สมบัติ และมนุษย์สมบัติมาตลอด แม้ว่าท่านจะยินดีในความเป็นหญิง แต่ก็ได้เป็นพระธิดาของพระราชา เป็นอัครมเหสี ได้เป็นลูกสาวของมหาเศรษฐี ชีวิตไม่เคยตกต่ำเลย ไม่ลุ่มลุ่มดอนดอน จะเกิดในสวรรค์ก็ได้เป็นเจ้าของวิมาน ไม่ได้เป็นบริวารของใคร ในภพชาตินี้ หลังจากที่ท่านละโลกไปแล้ว ก็ได้อุบัติเป็นเทพนารีวิสาขา ได้เป็นอัครมเหสี ของท้าวสุนิมิตเทวราช ถือได้ว่าเป็นจอมเทพนารีในสวรรค์ชั้นนั้นทีเดียว เห็นไหมจ๊ะ ว่าการให้ทานที่ถูกหลักวิชา จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง แม้เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏก็จะปลอดภัย และมีความสุขใจไปตลอดทุกภพทุกชาติ พวกเรา ส่วนใหญ่จะคุ้นเคยการให้ทาน มาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ก็ให้สังเกตดูตัวเองว่าที่ผ่านมานั้น เราได้ให้ทานถูกหลักวิชา ที่สัตบุรุษทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติกันมาหรือเปล่า บางคนให้ทานเหมือนกัน แต่ได้ผลไม่เท่ากัน ก็ให้ย้อนกลับมาดูที่การประกอบเหตุนี่แหละ เมื่อพิจารณาแล้ว หากขาดตกบกพร่องข้อไหน ก็ให้ปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการ ให้ทานของเรา สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อทานบารมีของเราเต็มเปี่ยม จะสร้างบารมีอย่างอื่นให้ครบทั้ง10ทัศก็ง่ายขึ้น ดังนั้น ให้ลูกๆทุกคน มันปรับปรุงวิธีการสร้างบารมี ให้สมบูรณ์ เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์